สวัสดีครับย้าย location ครับวันนี้วันนี้มีรถคอก มีรถทำกิน แบ่งกันไปใช้งานแล้วก็แบ่งกันไปร่ำรวยกันครับนี่ก็คันนี้ครับ Toyota Revo ครับ ปี สองพันยี่สิบ ได้เป็นเครื่องดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซีน้ำหมูปลาแบบนี้ งบประมาณอยู่ที่ประมาณ สามแสนกลางๆครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนี่เอาไปทำกิน น้ำหมูปลาสวยๆอย่างนี้ เรื่องไฟเฟยต่างๆเนี่ยเราเช็คให้กับคุณลูกค้าแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยนะ เรื่องนั้นเรื่องคุณภาพของรถที่เราให้ลูกค้านี่จัดว่าเด็ดทุกคันเลย ด้านข้างมากับล้อเวลขอบสิบเจ็ดสวยล่อตรงรุ่น ถ้าฟังจากเสียงแล้วมันจะเข้าไหมครับ เนี่ยบางเห็นไหมสวยครับเรื่องสีสันไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เรื่องของการทำกินนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคอกสูงอย่างนี้เหล็กหนาๆเราก็ดูแลให้กับคุณลูกค้าเอาไปใช้งานบรรทุกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ดูแลให้อย่างดีเลย แล้วก็ซื้อตัวอย่างดีมาให้เลยนะ อืม นี่เห็นไหม เหล็กเนี่ยขยมขยมเนี่ยไม่มีแบบออนแอดออนแอดเลย นี่ครับ มาเรื่องของนี่ครับ กระทะผ้ามาแล้วเป็นกระทะบรรทุก เป็นยางมิชลินด้วยนะ ตัวนี้โลโก้ของเราเป็นโลโก้ Z Edition ให้แผ่นนะครับ ก็ยังอยู่นะ เป็นโลโก้เดิม สวยๆอยู่เลย มาฝั่งของทางด้านช่วงล่างครับ นี่ ช่วงล่างรถทำกินครับ คันนี้มีแนบทั้งหมด โอ้เยอะเลยบรรทุกได้ประมาณได้หลายตันนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า สามตันนี่คือชิวๆครับ มาพร้อมกันนี้นะครับ ยางอะไหล่เราก็ทำ ไว้ให้กับคุณลูกค้าแล้วไม่มีกักออปชั่นแต่อย่างใดเลยนะ โช้คมีทั้งหมดสองต้นสอง สองเป็นสี่ต้น ข้างละสองก็บรรทุกกันได้ใช้งานแบบไม่ต้องห่วงเลยนะ เรื่องช่วงล่างนี่เราดูแลและเซ็ตระบบให้กับคุณลูกค้าไปเลยเนี่ยเห็นไหม present งานครับ อยากให้คุณลูกค้าแบบดูไปพร้อมกับเรา
ทั้งคนรีวิว ทั้งตากล้อง
ทั้งคนรีวิวทั้งตากล้องก็นอน เพราะว่าอยากให้คุณลูกค้ารู้ถึงคุณภาพที่เราจะให้คุณลูกค้าเลยต้องลงทุนหน่อยนึงนี่ ไปกันเรื่อยๆวันนี้ผมจะไม่รีบ เพราะว่าอยากให้คุณลูกค้าเออรถทำกินทั้งที บรรทุกทั้งทีเนี่ยมีอะไรให้ฉันบ้าง ให้มีอะไรให้ไปทำกินกันบ้างนี่ เห็นไหมครับ เรื่อง body สีสันของตัวรถ ถึงเราขายรถคอกแต่ด้านท้ายของเรานี้ ค่อนข้างที่จะเดิมหมดเลยนะ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดเลย ซีลกาว ด้านฝากระโปรง เอ้ยฝากระโปรงหน้าหรือด้านท้ายของรถนี่ก็เป็นซีลเดิม โอ้รถ ในราคา เจ็ดพัน นิดๆการผ่อน กับรถปี ยี่สิบสอง พร้อมทำกินแบบนี้ ได้รถที่คุณภาพคัดเกรดมาให้กับคุณลูกค้าเนี่ย ผมมองว่าใช้กันอีกลืม แล้วจะคิดถึง เค อาร์ เพราะว่า เค อาร์ ให้รถดีๆกับคุณลูกค้าไปใช้งาน ถึงตัวนี้ จะเป็นรถตอนเดียวแต่มาดูครับ ดูคุณภาพทางด้านในครับ เดี๋ยวผมจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่เลย เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะ กระจกไฟฟ้าเป็นเบาะหนัง เรื่องของเบาะนี่เห็นไหมครับ สวยนะ ไม่มีฉีกหรือว่ามีรอยช้ำรอยทรุดเลยเรียกได้ว่า ดูแลกันเป็นอย่างดีเอางี้ดีกว่า เรื่องคอนโซลหน้าต่างตัวรถหรือว่าคอนโซลตัวรถเนี่ย รอยขีดข่วนผมมองดูแล้วคร่าวๆว่าก็ยังไม่มีอีกดี อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของ <laughs> ลำบากทุลักทุเลนะดูเลย อ่ะมาดูเรื่องของเลขไมล์ครับ โอ้เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันกิโล แต่ว่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันกิโลผมมองว่ามันคุณภาพดี ก็ได้ลดราคาผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆเองก็ พิจารณาว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ราคาครับนี่ เซอร์ไพรส์ครับคุณพี่นี่นะครับ ไม่มีกักนะโตโยต้า สองจุดสี่ ตอนเดียว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผมไม่อยากขายเอางี้ดีกว่าผมไม่อยากขายราคานี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคานี้มีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านผมแถมให้ว่าใจแลกใจเอาไปกันนี่ อ่ะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน แบบนี้ ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหน โอ้โหห้องเครื่องกิ๊บกิ๊บ สวยงามมาก เดี๋ยวตากล้องไม่รู้เห็นบ่าแต่ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะ นี่ครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดแต่อย่างใดเลยเป็นน็อตฝากระโปรงหน้า แล้วเรื่องของนี่ภายในห้องเครื่องสวยแบบนี้ ว่ามาทางเรื่องของคันหน้านิดนึง อยากจะอวดว่าถึงจะเป็นรถบรรทุกราคาผ่อนเท่านี้แบ่งกันไปทำกิน แบบนี้ก็ยังเป็นคันหน้าเดิมๆมาเลยนี่ อาจจะ มองมองเพราะฝุ่นเยอะนิดนึงแต่คันหน้าเดิมสวย กล้าพูดกล้ารับประกันเลยครับนี่แล้วก็มาดูเรื่องของแผ่นเพจนิดนึง แผ่นเพจครับ นี่ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ชัดเจนแผ่นเพจนี่เราบอกกันตรงๆเลยว่าไม่มีการขยับเขยื้อน เลยเรียกได้ว่า รับประกันความเดิมนะ อ่ะมากัน ที่ย้ำที่ราคาก็ ของคุณภาพแบบนี้ให้กับคุณลูกค้า เอาไปครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผมไม่ขายเอางี้ว่าแบ่งกันไปกิน กับรถคอกเพลาลอย เสริมแนบพร้อมโช้คให้แล้วแล้วก็มี ยางบรรทุก แม็กเวลข้อที่เจ็ดด้านหน้ารอๆแบบนี้เลย ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆเท่านั้นเองราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ หากท่านใดสนใจติดต่อครับมาชมรถตัวจริงเลยได้ที่ KR Smart Car สาขาสำนักงานใหญ่นครปฐมหรือว่าโทรทางช่องทาง ด้านล่างนี้ครับ หากท่านใดสนใจติดต่อครับมาชมได้เลยนะสวัสดีครับ